มาดูหลวงพี่เขาผสมสีปูน ผสมสีหิน ผสมสีหินเพื่อให้มันได้แบบ ให้มันได้สีคือหินแม่นบ่หลวงพี่
ผสมสีปูน
เสือว่า
ให้มันได้มันหิน
อ๋อผสมสีปูนให้มันได้คือหิน โธ่ข่อยละผมผมเราคิดว่าแต่ผสมสีหินนี่มันได้คือปูน โอ้แม่นตัวนี้กลับกันตัวนี้ ให้มาต่อจากคลิปที่แล้ว ให้พอดีมื้อนั้นฝนตกก็เลยได้ซ้ำนี่มื้อนี้ก็เลยได้มาอัด อัดวิดีโอต่อ เพราะว่าเพิ่นเพิ่นกำลังขึ้นรูปขึ้นร่างให้มันเป็น ตีน ป้ายให้มันแข็งแรง อืมคราวนี้มื้อนี้ครูบาเอี่ยมมาศิลปินเดียว อาตมากับผู้ถ่ายทำปกติล่ะบ่มีเวียก <laughs> เพราะว่ามือกล้องมันไปเฮ็ดหยังบ่ได้เด้นอกจากถ่ายทำอย่างเดียว ตอนนี้สร้าง ศิลปศิลปินเฮากำลังขี่รถมอไซค์มานะญาติโยมกำลังเบิ่ง ป้าย ตีนป้ายมันสิมันสิงดงามหรือบ่งดงามก็ต้องรอเบิ่งอีกต่อไปตอนนี้ หลวงพี่แล้วก็กำลังผสมสี ผสมสีกับปูนให้มันเป็นสีหิน
วิชาเคมี
วิชาเคมี แม่นบ่ทิศ โอ้เจ้านี่มั่วยังวะ วิธีขั้นตอนการผสมสีให้มัน สมปูน ให้มันคือหินเพิ่นก็สิใส่สีสีฝุ่น สีเหลืองกับสีขาว
โหลดบ่ต้อง ใส่เลย
สีเหลืองสีขาว แต่ว่า ข่อยว่ามันก็คือแน่อยู่เด้ล่ะ
เหลืองขาวแดง
เออจักมันสิคือหยังเด้ล่ะ
มาอาจารย์มาลองเบิ่งพอแล้ว
เออเอาศิลปะ
ใส่เลยบ่ต้องไป หัวมัน
เออ
ใส่เลยมันเป็น
นี่เป็นสีไหนบ้างล่ะ
ของมัน
เออมันมันสิเป็น
เป็นเป็นบ่ทางหลังสิมีเป็นขีด
เออมันสิเป็นสีหินสีดำสีแดงสีหยังเออ
ดำน้ำแน่ เออเขาบ่ต้องไปคน
ใส่ลงไปแล้วบ่ต้องไปคนมันเข้ากัน
อ๋อครับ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 
อ่า
เดียวเลย
โอ้ศิลปะของจริงนี่หว่า สร้างประจำวัดได้นี่ของแท้ ป้ายมอเศษกับเล่าล่ะเป็นคนติดไก่แจกดวงตาเดี๋ยวให้มันเพิ่นเก็บล่างๆออกแล้วเดี๋ยวจังสิให้ญาติโยมเบิ่งแบบเต็มๆตอนนี้ทิศ
น้ำน้ำแล้วอาจารย์
ทิศกำลังปั้น
เดี๋ยวฟองน้ำมันขึ้นจะรัดเนี่ยไปเรื่อย
ปั้นตีนป้าย แต่ว่าให้มันทรงคือหิน แต่ว่าครูไปเยี่ยมเฮ็ดงานแข่งขันแห่งมื้อนี้
ศิลปินใช้อารมณ์ผสมสี
โอ้โหศิลปินใช้อารมณ์ผสมสี <laughs> โธ่คือหยัง อ๋อ โทรบอกเขาหรอบ่
สีมาผสมไปเดียวเลยเป็นถัง
เป็นบรรยากาศที่ขมักเขม้นมาก ว่าสิเฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิเป็นศิลปะเฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิคือหินแม่นบ่ ต้องใช้ต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัว ใช้ทักษะ ในการมองในการ สิปั้นแล้วมันสิออกรูปทรงมาแบบใดปั้นแล้วมันสิแข็งแรงบ่ ซี้นะ แต่ว่าเพิ่นก็ใช้วิจารณญาณอยู่ มันแม่นบ่วิจารณญาณ แต่ว่าเบิ่งเบิ่งไปมามันก็คือแล้วเดะล่ะ มันคือสิคือปูนไป เออแต่ว่าเฮ็ดมันแข็งแรงล่ะดีที่สุดแล้ว
เสียดายแต่สีหมดนี่ล่ะ
บ่เป็นหยังเอามือปั้นเอา
ขัดอารมณ์
มาแต่แล้วยังบ่เที่ยงอยู่แล้ว